สวัสดีค่ะ ช่องตุ้มคนนาสาร คลิปนี้พี่ตุ้มก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเก็บผลมะปริงสุกกันนะคะ ผลมะปริงเป็นผลไม้ทางภาคใต้นะคะ เพื่อนๆทุกคน เพื่อนๆทุกคนมากินลูกมะปริงกับพี่ตุ้มกันนะคะ หวานค่ะเพื่อนๆทุกคน รสชาติหวานอมเปรี้ยวนะคะ ลูกนี้ค่ะ อีกลูกหนึ่ง ลักษณะช่อดอกของลูกมะปริงจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคน ผลของลูกมะปริงอ่อนสามารถนำไปปรุงเป็นอาหารได้นะคะ เพื่อนๆทุกคน ทางภาคใต้ทางบ้านของพี่ตุ้มจะนำผลอ่อนไปแกงส้มกับปลานะคะ จะมีรสชาติอร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคน ผลของมะปริงอ่อนสามารถนำไปยำกับปลากระป๋องได้นะคะ เพื่อนๆทุกคน รสชาติก็อร่อยยอดเยี่ยมเลยค่ะ ยอดอ่อนของมะปริงยังเป็นผักได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆทุกคน จะมีรสชาติ เปรี้ยวออกฝาดนิดๆนะคะ คนใต้เขาเรียกผักหนอกนะคะ เพื่อนๆทุกคน คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ช่องตุ้มคนนาสารก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ สิ่งที่ขาดไม่ได้เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆทุกคนกดติดตามแล้วจะไม่พลาดคลิปที่พี่ตุ้มจะทำออกมานะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ